สวัสดีครับทุกท่านวันนี้จะพามาชมบอนสีชายชลนะครับถึงวิวัฒนาการของเพิ่นนะครับ ตั้งแต่เพิ่นเริ่ม งอกนะครับผมตั้งแต่ชิ้นผ่านะครับผมทุกท่าน ต้นนี้ก็จะงอกช้านิดนึงครับผมเนาะเนื่องจากเป็นชิ้นผ่านะครับก็เขาจะสร้างรากสร้างตัวนะครับ ก็จะเป็นต้นใหญ่ได้ครับผมเนาะต้องใช้เวลาพอสมควรครับผมทุกท่าน นี่ครับ ก็จะ เวลาผ่านไปนะครับประมาณสัก เดือนกว่าๆนะครับผมทุกท่านก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับไซส์ เท่าๆกันครับผมทุกท่าน อายุไล่ๆกันครับผมพาพร้อมกันก็ งอกแตกต่างกันไปครับผมทุกท่าน นี่ครับ อะไรครับประมาณ3 เดือนครับผมทุกท่าน นี่ครับเขาก็จะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ครับผมทุกท่าน นี่จะ มาให้ชมสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ครับผมทุกท่านแต่ว่าบางต้นก็อาจจะบ่ได้ โตหรือว่าโตกว่านะครับผมเนาะแล้วแต่ชินตาเขาที่เราผ่านะครับผมทุกท่าน นี่ครับ นี่ก็ 3-4 เดือนขึ้นมาครับผมเนาะทุกท่านวิวัฒนาการของเพิ่นนะครับผมเนาะการเจริญเติบโตของเพิ่นก็ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรนะครับผมทุกท่าน นี่จะ อายุ ใกล้เคียงกันมากครับผมเนาะ4 เดือนประมาณ4 เดือน5 เดือนครับผมทุกท่าน นี่ครับการป้ายนะครับผมเนาะแต่ละต้นนะก็มีความสวยงามที่แตกต่างกันไปนะครับผมทุกท่าน นี่ครับแต่ละต้นกับป้ายสวยงามทั้งนั้นครับผมเนาะนี่ครับผม นี่ครับแล้วก็ต้นนี้ครับผมเนาะประมาณ5 เดือนครับผมทุกท่านนี่ เป็นสั่งลำต้นขึ้นที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับผมทุกท่านแต่ว่าบางคนบางท่านก็อาจจะต้นใหญ่กว่านี้อีกครับผมเนาะ แล้วแต่คนเลี้ยงนะผมเนาะแล้วแต่ นี่ครับ หลอดใหม่เพิ่นมาด่างฮาบเลยครับผมทุกท่าน แต่ว่าเนื่องด้วยนะครับผมบางทีนะครับผมเพิ่นมีอาการแบบ ใบเพิ่นรุดเขียวแบบนี้ครับผมทุกท่าน นี่ครับ หรือว่าแบบป้ายน้อยนะครับผมทุกท่าน ป้ายน้อยแบบใบนี้นะครับ นี่ครับป้ายน้อยๆแบบนี้ครับบ่ต้องตกใจครับผมทุกท่านเพราะว่า เวลาเพิ่นเจริญเติบโตนะครับผมก็จะมี อย่างที่สลับกันครับผมเนาะ สลับกันไปกันมานะครับบางทีนะครับอาจจะป้ายไม่เยอะครับผมเนาะแต่ว่าเวลาเขาโตขึ้นนะครับเพิ่นเกิดการสร้างหัวขึ้นนะครับผมก็จะมีการ ป้ายที่สวยครับผมเนาะทุกท่าน เดี๋ยวผมจะพาไปชม ต้นที่ นี่ครับเพิ่นป้ายน้อยแบบอย่างนี้นะครับผมเวลาเพิ่นเจริญเติบโตครับผมเนาะทุกท่าน จะตัดภาพไปให้ชมเบิ่งต้นหนึ่งซึ่งเป็นต้นที่ป้ายน้อยมากๆเลยครับผมเนาะแต่สักพักเพิ่นป้ายออกมาสวยงามครับเนื่องจากเลี้ยงมาเป็นปีครับผมทุกท่าน นี่ครับ ต้นนี้จะสังเกตเห็นว่าเพิ่นจะมีความสวยงามมากๆเลยครับผมทุกท่าน ซึ่งถ้าไม่บอกกับบ่รู้ว่าต้นนี้เพิ่นเคยเป็นไม้ที่ ป้ายน้อยมากครับผมเนาะทุกท่านจนแทบที่บ่มีการป้ายเกิดขึ้นเลยครับผมทุกท่าน ซึ่งแตกต่างกับปัจจุบันนะครับผมต้นนี้เลี้ยงมาเกือบปีแล้วครับผม นี่ก็ สามารถไปทำแม่พันธุ์ได้เพิ่มเติมอีกต้นหนึ่งครับผมเนื่องจากต้นนี้นะครับ ใครๆก็เมินนะครับแต่สุดท้ายเพิ่นก็กลับมาป้ายสวยงามเหมือนเดิมครับผมเนาะทุกท่าน อันนี้ก็ อยากให้ทุกท่านนั้นที่เป็นมือใหม่ได้ศึกษาครับผมทุกท่านว่า ถ้าไม้ป้ายน้อยเราต้องใจเย็นๆนิดนึงครับผมทุกท่าน เราต้องดูแลปรุงดินดีๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูต้นแม่พันธุ์อีกต้นหนึ่งครับผมเนาะซึ่ง ป้ายสวยครับผมทุกท่าน นี่ครับ สวยงามมากๆครับผมเนาะบอนสีนั้นก็มี เสน่ห์ครับผมเนาะ ชายชล ก็เป็นต้นที่คนนิยมอันดับต้นๆนะครับผมเนาะ คนมือใหม่จะมองหาชายชลเป็นต้นแรกๆครับผมเนาะทุกท่านฉะนั้น ถ้าเราศึกษาก็จะได้เปรียบคนอื่นครับผมทุกท่านถ้าเราดูข้อมูลนะครับ นี่ครับ เป็นต้นไม้ที่น่าลงทุนมากๆเลยครับผมสำหรับบอนสีชายชลนะครับผม ซึ่ง เป็นต้นที่ผมชอบนะครับผมทุกท่าน และก็เป็นอย่างที่มีเสน่ห์นะครับน่าหลงใหลนะครับผมเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมก็ขอพอสำนี้นะครับผมเนาะมีต้นไม้อื่นๆนั้นก็จะมาอัปเดตมาให้ชมเรื่อยๆเด้อครับผมเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ